สวัสดีครับ ผมมิวเซียมมัคคุเทศก์ พลังดี วันนี้ผมจะมาพาทัวร์ พระที่นั่ง ดุสิตมหาปราสาท ตรงห้องโถงทางทิศเหนือนะครับ ซึ่งจะมีสองรูปภาพศิลปกรรมหลักๆก็ รูปภาพนี้จะเป็นรูปภาพเมืองรัตนโกสินทร์ในช่วงรัชกาลที่1หลังสงครามจบ เมืองรัตนโกสินทร์นี้มีแม่น้ำเจ้าพระยา รอบก็อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาจะมี วิถีชีวิตของคนนี้จะเป็นแบบเรียบง่ายค้าขายทำมาหากิน ก็ มีประมาณนี้แล้ว แบบเป็น ที่ เมืองนี้เป็นแบบคล้ายๆแบบของกรุงศรีอยุธยา เพราะว่า มันมีทางหลบทีไล่หรือ สะดวกในการค้าขายต่างๆ ซึ่ง ทำให้ มาเป็นกรุงเทพในวันนี้ได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ คือ ประเทศเพื่อนบ้านของเราที่อยู่ติดกับประเทศไทยซึ่งประเทศแรกคือมาลายูประเทศนี้นะครับ จะเป็นโดยมากจะมีแต่ คนอิสลามใส่ผ้าโพกหัวกันนะครับ ซึ่งการละเล่นที่ชอบเล่นกันนะครับก็คือ หนังตะลุงนะครับเนี่ยครับ ส่วนประเทศที่สองประเทศเขมร สิ่ง ที่หลักๆของประเทศเขมรในช่วงนี้ก็คือ ปราสาทหินนะครับซึ่ง เป็นปราสาท ของ เขมรเป็นปราสาทหลักของเขมรเลยนะครับ ส่วนประเทศที่สามคือ ล้านนานะครับ ล้านนา จุดหลักๆคือ คนชอบใส่ผ้าซิ่นกันนะครับคนเขาจะนิยมใส่ผ้าซิ่นกันใน ล้านนานะครับ แล้วประเทศต่อไปคือล้านช้าง ซึ่งประเทศนี้เป็นประเทศที่ มีช้างเป็นจำนวนมากเขาเลยเรียกว่าล้านช้างซึ่งปัจจุบันตอนนี้เรียกว่าประเทศลาวครับ แล้วประเทศสุดท้ายก็คือประเทศพม่าประเทศพม่าโดดเด่นในการเรื่องการรบ ซึ่งมีช้างเป็นแม่ทัพและมีทหาร โดยส่วนใหญ่ ก็ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอจบในการนำเสนอนะครับ สวัสดีครับ